มูดหนังแบบเนี้ย ใช่เลย หมาหอนแบบเนี้ย ชัด เฮ้ย
หายไปไหนอะ
เอาแล้ว มันมาแล้ว มาแล้ว ไฟ ดูไฟสิ ติดติดดับดับเลย เอาแล้ว เฮ้ย เอาแล้ว เฮ้ย มาแล้ว ใช่ปะวะ มันมาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว นี่ไง ทุกตอน นุ่มมันลืมใส่ หลอดไฟก็อย่าลืมเปลี่ยนล่ะ ตกใจหมดเลย